จบไปแล้วกับรายการ R U Next รายการ Survivor Girl Group ในเครือ HYBE Labels โดยกว่าที่จะมาถึงตอนสุดท้าย ก็มีการแข่งขันหลายรอบที่สนุกและน่าสนใจตลอดทั้งรายการ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดในรายการนี้ก็คือปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ความสนุกของรายการลดลง แถมยังนำไปสู่ประเด็นดราม่าที่ไม่จำเป็นอยู่บ่อยครั้ง จะเป็นอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันครับ แต่เมื่อพูดถึง Next ก็นึกถึงคนรุ่นใหม่ และอยากแนะนำหาของอร่อยเป็น snack กินเพลิน ๆ พร้อมกับรับชมคอนเทนต์ที่น่าสนใจ อย่างโยเกิร์ตเมจิที่เป็นแบรนด์โยเกิร์ตของคนรุ่นใหม่นั่นเอง และให้รสชาติความอร่อยที่แตกต่างไม่เหมือนใคร แถมยังได้สุขภาพที่ดีอีกด้วย โยเกิร์ตเมจิเขามีจุดเด่นๆเฉพาะตัวเลยคือเรื่องของโยเกิร์ตที่มีเนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้น ฟินทุกรสสัมผัส และความหลากหลายของรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรส original รสสตรอเบอรี่รส mixed berry และรสเมลอนที่เพิ่งวางขายไป ก็ต่างมีรสชาติที่แตกต่างสุดๆไม่ซ้ำใคร ซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามมาก และเร็วๆนี้โยเกิร์ตเมจิเพิ่งมีสินค้ารสชาติใหม่แบบ Exclusive สุดๆ และยังคงคอนเซ็ปต์ในการนำเสนอรสชาติที่ไม่เหมือนใครเหมือนเดิม นั่นก็คือโยเกิร์ตรสมะม่วง รสชาติยอดนิยมของคนไทยที่ผสมชิ้นมะม่วงแท้ๆให้สัมผัสการเคี้ยวที่ฟิน หอม มันอร่อย และเขาก็เพิ่งวางจำหน่ายเฉพาะที่โลตัสในรูปแบบแพ็ค4ถ้วยได้ไม่กี่วันนี้เอง ใครที่ไปโลตัสก็อย่าลืมหาลองจัดกันได้เลยครับ อย่างแรกที่ต้องพูดถึง นั่นคือชื่ออย่างเป็นทางการของวงที่จะเดบิวต์จากรายการ ซึ่งก็มีชื่อว่า ILLIT มาจากประโยค I will be it โดยความหมายก็สื่อว่าพวกเธอสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่ต้องการจะเป็น สามารถเติบโตขึ้นได้อย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งเรียกได้ว่ามีความหมายที่ดีเลยทีเดียว แต่มันเป็นชื่อที่ดีเหมาะกับวง K-POP หรือไม่นั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนแล้วล่ะครับ ทีนี้เรามาดูที่ line up กันบ้าง ซึ่งในความเห็นส่วนตัวของผม นี่คือ 6 คนที่ลงตัวเอามากๆ โดยในตอนที่ทำคอนเทนต์จับตารายการ Survivor ไปก่อนหน้านี้ ก็มี 3 คนจาก 6 คนที่ผมเลือกไว้ในตอนนั้นที่สามารถเดบิวต์กับวงนี้ได้ คนแรกก็คือยองซอ member สาย charisma มีออร่าที่เฉิดฉายชนิดหาตัวจับได้ยาก เมนจูที่เป็น visual อันดับต้นๆของรายการ แถมยังมีฝีมือที่ดีเอามากๆ และยุนอาที่เป็น all-rounder ที่ครบในทุกด้านมากที่สุด โดยในช่วงก่อนรอบ final ผมก็ได้พูดว่าขอแค่วงจริงมีแค่ 3 คนนี้ วงมันก็จะสามารถไปได้ดีอย่างแน่นอน เสริมทัพด้วยวอนฮีที่มี skill การตกคนในระดับสูง แถม skill การร้องเพลงที่พัฒนาอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง อิโรฮะที่เป็น main เต้นตัวท็อปของรายการ และโมกะม้ามืดตัวจริงที่น่าจับตาเป็นอย่างมาก ก็เรียกได้ว่าเป็น combination ที่ผมพอใจเอามากๆเลยทีเดียว แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ รายการนี้ก็มีปัญหามากมาย หลักๆก็คือระบบของรายการที่ใช้คะแนนจากหลายๆ ส่วน ทั้งคะแนนโหวตจากแฟนๆของรายการ คะแนนประเมินจากกรรมการในการแข่งขันแต่ละรอบ และคะแนน benefit ของทีมที่ชนะในรอบนั้นๆ ซึ่งพอมาดูดีๆแล้ว ก็พบว่าคะแนนที่สำคัญที่สุดคือคะแนนของทางกรรมการ เพราะเป็นคะแนนที่มีสัดส่วนในการคำนวณสูงที่สุด แถมยังเป็นตัวชี้วัดว่าทีมไหนจะชนะและได้คะแนน benefit อีก ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้เด็กที่มีฝีมือดีหลายคน สามารถเปลี่ยนระดับจาก high ลงไป low ได้ในเวลาอันรวดเร็ว และแทบจะเรียกได้ว่าสามารถเอาเด็กคนไหนออกจากรายการก็ได้เลยทีเดียว ซึ่งถ้ารายการนี้อำนาจทั้งหมดอยู่ในมือของกรรมการตั้งแต่แรกเหมือนรายการ Baby Monster ของ YG หรือ A2K ของ JYP ที่กำลังฉายอยู่ในตอนนี้ มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ R U Next พยายามแคมเปญให้แฟนๆ ของรายการไปโหวตผ่านทางแอป Weverse อยู่ตลอดเวลา กลับกลายเป็นว่าสุดท้าย ต้องมีผู้เข้าแข่งขันเก่งๆ และมีคะแนนนิยมระดับหนึ่งหลายคนต้องออกจากรายการไปอย่างรวดเร็ว มันจึงกลายเป็นการตบหน้าแฟนๆ อย่างจัง โดยเฉพาะในรอบรองสุดท้ายที่ชาเนลผู้เข้าแข่งขันที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากที่สุดในฝั่งอินเตอร์ต้องออกจากรายการไปด้วยระบบนี้ มันก็ได้ก่อให้เกิดกลุ่มผู้คนที่เต็มไปด้วยความ toxic เริ่มพุ่งโจมตีผู้เข้าแข่งขันคนอื่นที่ได้ซีดีๆหรือมีคะแนนที่อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสดูรายการนี้ตอนที่ถ่ายทอดสดใน YouTube นั้น ก็คงจะเห็นข้อความในแชทสดแล้วว่าแทบจะไม่มีคนสติดีอยู่ในนั้นเลยแม้แต่คนเดียว และที่ร้ายแรงที่สุดก็คือระบบโหวตในรอบ final ที่เปิดให้โหวต2รอบ รอบแรกในแอป Weverse แบบทั่วโลกซึ่งเป็นคะแนนเพียงส่วนเดียว โดยอีกส่วนก็มาจากแอปที่ใช้ได้ในเกาหลีใต้เท่านั้น และการโหวตรอบที่ 2 ก็จัดขึ้นระหว่างตอนที่ถ่ายทอดสดในรอบ final โดยใช้แอปที่ใช้ได้ในเฉพาะเกาหลีล้วนๆ นั่นก็หมายความว่าคะแนนในฝั่งอินเตอร์นั้นแทบจะไร้ประโยชน์ และที่พีคกว่านั้น นั่นก็คือจะมีแค่ 2 อันดับแรกเท่านั้นที่จะถูกรับเลือกให้เข้าไปเป็นสมาชิกของวง โดยอีก 4 ตำแหน่งที่เหลือก็คือการตัดสินใจของกรรมการล้วนๆ ซึ่งนี่ไม่ได้เป็นระบบที่ประกาศตั้งแต่ตอนเริ่มรายการแต่มาเพิ่มเอาทีหลัง นั่นจึงทำให้รายการถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากไม่ใช่แค่ในฝั่งอินเตอร์ แต่จากแฟนๆในฝั่งเกาหลีเช่นกัน เพราะแทบไม่เคยมีรายการ Survivor ไหนทำอะไรแบบนี้มาก่อนซ้ำร้ายยังมีเด็ก 2 คนที่อยู่ในคะแนนโหวต top 6 ที่ต้องหลุดจาก line up ไปเพราะไม่ถูกเลือกโดยกรรมการ คนแรกคือจองอึนผู้เข้าแข่งขันในรายการคนเดียวที่ไม่เคยแพ้ mission ใดเลยแม้แต่ครั้งเดียว อดีตนักแสดงเด็กที่เต็มไปด้วย charisma visual ที่สดใส และออร่าความเป็น center ระดับสูง ที่เป็นหนึ่งในตัวเลือกชุดสุดท้ายของผม แม้ว่าจะพลาดเดบิวต์ไป แต่ผมก็คิดว่ายังไง เธอก็จะสามารถไปได้ดีในเส้นทางนี้ได้อย่างแน่นอน ถ้าเธอเลือกที่จะเดินหน้าต่อ ส่วนอีกคนคือจีมิน เด็กฝึกของค่ายที่ได้รับการประเมินอยู่ในระดับหนึ่งมาตลอด และเก่งมาทั้งรายการ แถมยังได้รับความนิยมจากทั้งในและนอกประเทศ จนทำให้ทุกคนสงสัยว่าค่ายกล้าที่จะทิ้งเธอในรอบสุดท้ายไปได้อย่างไร แถมไหนๆในเมื่อรายการก็ทำระบบตามใจฉันขนาดนี้แล้ว มันก็ไม่น่าจะยากที่จะเปลี่ยน final line-up จาก 6 คนเป็น 7 คนเสียด้วยซ้ำซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนแทบจะต้องการ แต่สุดท้ายมันก็คงจะสู้ความต้องการของค่ายไม่ได้ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งความน่าเสียดายที่สุดของรายการนี้อย่างแท้จริงครับ ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ ฟังมาขนาดนี้แล้ว มันก็คงไม่น่าแปลกใจว่านี่เป็นรายการที่ผมเห็น feedback ในแง่ลบเยอะที่สุดตั้งแต่ดูรายการ Survival มา เยอะกว่ารายการจาก Mnet ที่หลายคนด่าว่าผีๆหลายเท่าตัว มีกลุ่มคนมากมายที่ทำตัว toxic โจมตี member ที่ได้เดบิวต์แม้ว่าพวกเธอจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตาม แน่นอนว่าเมื่อเวลาผ่านไปกระแสต่อต้านนี้มันก็จะเริ่มน้อยลง โดยเฉพาะหลังจากเดบิวต์และด้วยพลังของค่ายใหญ่ระดับ HYBE วงนี้ก็แทบจะรับประกันได้ว่าจะได้รับความสนใจและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่มันก็คงจะมีแฟนส่วนหนึ่งที่ยังเจ็บใจและตาม anti ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งนั่นก็ได้กลายเป็นหนึ่งในข้อพิสูจน์ว่า R U Next ล้มเหลวในฐานะรายการ Survivor อย่างแท้จริง สุดท้าย ถ้าให้ถามถึงสาเหตุว่าทำไม line up ถึงออกมาเป็นแบบนี้ นั่นก็คือความต้องการในการตีตลาดเกาหลีเป็นที่แรก เพราะว่าถ้าเกาหลีไม่ซื้อ ต่อให้วงคุณมีคุณภาพเท่าใด ก็คงจะไปในวงการได้ไม่สุด โดยปัจจุบันสมาชิก ILLIT ทั้ง 6 คนก็ได้เดินทางไปที่เกาะเจจู เริ่มถ่ายคอนเทนต์อะไรบางอย่าง และมี plan จะเดบิวต์ในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้า ซึ่งก็คงจะมีกระแสที่ดีแบบหายห่วง และการมีสมาชิกญี่ปุ่น 2 คนก็จะช่วยให้ตีตลาดญี่ปุ่นในอนาคตได้อย่างแน่นอน แถมในฝั่งอินเตอร์ที่ดูจะเททิ้งอย่างไม่ใยดีนั้น ทาง HYBE ก็เหมือนจะได้ตัวตายตัวแทนมาแล้ว นั่นคือรายการ Dream Academy ที่จะสร้าง Global Girl Group ของจริงที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ซึ่งก็ได้แต่หวังว่าระบบของรายการจะไม่เป็นแบบ RU Next นั่นเองครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ